สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูยอดกระท่อมนะครับ ก่อนที่นำจะไปเสียบกับตอกระทุ้มนะครับ นี่ตอกระทุ้มที่เสียบไว้นะครับ แล้วก็นี่ยอดนะครับเหรียญทองนะ นะครับ ยอดเป็นก้านน้ำตาลนะครับ ยอดแรก ยอดสองขาวแล้ว นี่ครับ เราเลือกยอดดีๆเลยนะครับ เนี่ยตัดสดแล้วก็เสียบสดนะครับ อันนี้ผมตัดมาหกยอดนะครับ ต้นกระท่อม ต้นกระทุ่มหก หกต้นนะครับ ยอดอย่างสวยเลยครับ ตัดสดเสียบสดครับโอกาสติดเยอะมาก มันติดดีนะครับ ผมเลยแต่แบบนี้ จริงๆนะผมน่าจะตัดมาทีเดียวเยอะๆก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ จะเสียบกระทุ้มกี่ต้นเราก็ตัดยอดเท่านั้นนะครับ ดูโอ้ใบมันปั๊บเลย ใบน่ากินน่าเคี้ยวมากครับ ใบมันๆเลย ใครสนใจเสียบยอดเหรียญทองนะครับ จองได้ สิ้นเดือนนี้น่าจะเรียบร้อยครับ ปล่อยได้สิ้นเดือนนี้ ดูความมันของใบก่อนนะ มันแพรบนะครับ แล้วก็ที่เสียบไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็มีนะ นี่ ดูครับ ผมไม่ได้เก็บเลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินนะครับ ใบเต็มยอดนะครับ มีตั้งสองสี่หกแปดสิบสองสี่สิบหกนะครับสิบหกใบรวมยอดนะครับ มาดูแต่ละใบดีทุกคน ใบเก๋ๆนะครับ ใบหน้าเขียวมากครับผม ก้านก็สวยยอดก็ค่อนข้างอ้วนนะครับเห็นไหม นี่ครับทุกคน ดูดี ใบก็ใหญ่นะครับเท่าฝ่ามือเลย น้ำหนักก็ดีนะเนี่ย ดูสักก่อนครับใบเหรียญทองของเรา คือยอดผมแบ่งไม่ได้นะครับ ยอดแบ่งไม่ได้จริงๆนี่ก้าน ยอดผมแบ่งไม่ได้นะเพื่อนๆขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมต้องเสียบเองนะครับ ผมมีตอกระทุ้มอยู่ สองสามร้อยตอนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบ แล้วก็ให้ดู อันนี้ที่เสียบไว้นะครับ นี่ อันนี้เสียบไว้ตั้งแต่วันที่ห้านะครับ ยอดยังไม่เหี่ยวนะครับ แสดงว่าติดนะ อันนี้ผมลองเสียบแช่น้ำไปดู เห็นมันออกออกรากมาแล้วเห็นไหมตอกระทุ้ม เราลองเสียบไปดู เสียบมาตั้งแต่ที่ห้า วันนี้สิบหกแล้วสิบวันนะครับ ยังไม่เหี่ยวเลย น่าจะติดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะจำลงดินได้แล้วเนี่ย ก็เสียบไว้หลายวัน อันนี้เสียบไว้วันที่สิบครับ เดี๋ยวให้ดูยอดนะ นี่ครับ อันนี้เป็นสามกิ่งนะครับ สามกิ่งสามยอดเลยผมใส่รวมไปเลย แต่ยอดยังไม่บานนะครับ อันนี้ก็เป็นสามยอดเหมือนกัน ยอดยังเขียวสวยอยู่นะครับ ไม่มีปัญหานะ เพราะว่า คือยอดของผมเนี่ยติดเยอะครับ ดูอันนี้บานแล้วนะ อันนี้บานแล้วนะทุกคน นี่ครับบานแล้วนะอันเนี้ย อันเนี้ยเอาไปชำได้แล้ว นี่ก็ น่าจะติดแล้วเหมือนกันนะใกล้บานแล้ว สิบวันแล้ว น่าจะรู้ผลแล้วครับว่าติดไม่ติด คือเนี่ยบานแล้วเหมือนกัน นี่เหมือนกันนะครับบานแล้วนี่ทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะบานแล้วนะครับ อันนี้ผมเสียบเอามาแช่น้ำไว้เล่นๆนะผมไม่ได้จำเพราะว่าผมทำไม่ทันนะครับคนเดียว อันนี้ก็หนึ่งยอดนะครับ น่าจะติดหมดนะดูตรงแล้วเนี่ยเพราะว่ายอดยังเขียวหมดเลย สิบวันแล้ว อันนี้ อันนี้ห้าวัน อันนี้สิบวันนะครับ ใกล้ติดหมดแล้วแหละ หนึ่งต้นที่ยังเหลืออยู่นะครับ ต้นชุดแรกห้าสิบต้นนะครับของผมก็ ปล่อยไปตามเพื่อนๆสั่งนะครับ เหลือแค่ต้นใหญ่สองสามต้นนะครับ ถ้าใครสนใจต้นเหรียญทองนะครับ ตอนนี้ยังมีอยู่ ประมาณสามต้นนะครับผม มีสามกิ่งนะครับ เสียบยอดเหรียญทองสองกิ่ง แล้วก็ก้านแดงหนึ่งกิ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งต้นเป็นสองยอด สองกิ่งนะครับหนึ่งต้น แล้วก็สามยอดเป็นแตงกวาเหรียญทองก้านแดง หนึ่งต้นนะครับผม เหลือสามสี่ต้นนะครับ รวมทั้งหมดนะ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจใบเหรียญทองแบบนี้นะ ใบเก๋ๆเงี้ย ก็ เตรียมตัวรอสิ้นเดือนได้เลยครับ สั่งเข้ามาได้เลย ของผมนะครับ ผมปล่อยต้นติดแล้วนะครับ ไม่ขายต้นเสียบแล้วปุ๊บขายเลยนะ แบบนั้นเราไม่รู้ว่าจะติดไม่ติดนะครับ คือผมขายเนี่ยต้นติดแน่นอน ผมปล่อยนะครับ เพื่อได้ขยายพันธุ์ไปหลายๆท้องที่ด้วยนะครับ ดูนะ เอกลักษณ์ของเขาจะไม่เหมือนใครนะครับผมใบก็ค่อนข้างแบบมันอ้วนๆนะครับ เห็นไหม ใบค่อนข้างไม่เหมือนใครนะครับ ใบจะไม่ยาวมากนะ มันดูแล้วมันมันเป็นสัดส่วนนะครับ ดูยอดใหม่นะ ดูตรงร่องใบนะครับ ยกแบบอวบๆอวบๆมาเลย ลมหนาวมากครับ นี่ต้นของเรานะครับ อันนั้นที่ผมตอนกิ่งไว้นะครับ ข้างบนผมขึ้นตอนไม่ได้นะทุกคนสูง คือเอาจริงอ่ะตอนกิ่งผมตอนได้เป็นร้อยร้อยกิ่งเลยครับต้นเนี้ย ตอนได้เยอะนะครับ แต่ว่าผมขึ้นตอนไม่ได้ครับทุกคนมันสูงครับ แล้วพื้นที่ข้างล่างเนี่ยมันไม่เสมอนะครับ ผมว่าจะใช้ อ่าบันไดขึ้นไปก็ยากนะครับอันน่ะผมได้ตอนตรงเนี้ยประมาณสิบกว่ากิ่งครับได้ตอนไว้ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดนะครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มออกรากนิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวรอเต็มรากก่อนแล้วก็เพิ่งตอนใหม่ไปตอนสามวันที่แล้วด้วยนะครับ ประมาณเจ็ดแปดกิ่งนะ ที่ตอนวันแรกสามนะครับ อันนู้นกันแดง ต้นนู้นต้นกันแดงนะครับ ตัวนี้ก็ก้านแดงเหมือนกันนะครับ ปลีก็เริ่มแดงดีแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังแดงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ก็แดงนะครับ หรือว่าใครอยากได้ยอดก้านแดงสั้งเสียบนะครับ สั้งก็มาเลยครับใต้คอมเมนต์นี้ เดี๋ยวผมเสียบให้นะครับ หรือว่าจะเอาเป็นตอนกิ่งก็ได้ครับ สั้งมาเลย เดี๋ยวผมตอนให้ ใครอยากได้กี่กิ่งสั้งมา เดี๋ยวตอนให้หมดเลยเนี่ย กิ่งเยอะแยะครับ ต้นเยอะแยะ ดูต้นนี้ตั้งพุ่มแล้วใบดกครับผม ดูการดูแลรักษาของผมเนี่ยใบดกมากนะครับ ผมดูแลดีครับ แต่ผมจะมาทำวิธีการดูแลให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เห็นไหมทุกคน ดูกิ่งมีตั้งแต่ล่างต้นเลยครับ ดูลำต้นดิ อันนี้ยังไม่ถึงปีเลยนะครับต้นเนี้ย ดูกิ่งข้างล่างนะครับ ไม่พัดเลยของผมเนี่ย แต่ว่ามีแค่ต้นนี้ครับ ต้นนี้ที่ผัดอยู่ ดูขึ้นสูงไป ดูกิ่งอยู่นู่น ต้นนู้นก็ผัดนะครับ มีต้นนี้ที่ไม่ผัดนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนั่นนะต้นนั้นนะครับ ทุกคนเห็นไหม มองทะลุไปนะครับ นั่นนะยอดมันนะ เรามองทะลุทะลุไปนะ ต้นนั้นน่ะ ไม่ผลัดเลยเหมือนกัน แล้วก็ยอดเต็มนะครับ ใบดกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้นะ นี่ครับ เห็นไหมทุกคน ดูกิ่งนะ เนี่ยผมตอนมาแล้วนะครับ อันนี้ตอนกิ่งกิ่งล่างๆนะครับ กิ่งที่เรารู้ว่าต่อไปมันจะพัดแน่ ผมก็เลยตอนไว้ก่อน อันนู้นที่ตอนไว้เหมือนกันนะครับ หลายกิ่งนะ อันนั้นต้นเล็กก็ตอนไว้เหมือนกันกิ่งนะครับ มีลงพ่อเมล็ดของเรา อันนั้นน่ะ สวยพี่ ทุกคนดูยอดมันขึ้นนะครับ สามยอดเห็นไหม แล้วก็ดูยอดบนนะครับ อย่างสวยครับ สวยมาก เนี่ยออกรากแล้วนะครับชุดเนี้ย ออกรากมาแล้วตัวเนี้ย ที่ผมตอนไว้ออกรากมาแล้ว ใบผมสงสัยอยู่เนี่ย มันเป็นอะไรวะ ก้านมันแดงแล้วครับต้นเนี้ย ก้านแดงแล้ว แต่ว่าใบอ่ะ ใบเป็นเหรียญทองอยู่ครับ แต่ว่าก้านมันแดงแล้ว แต่ผมต้องไปถามเจ้าของเก่าก่อนนะครับ ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรกันแน่ เดี๋ยวต้องดูกันอีกที เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มผสมแล้ว นี่ครับ ใครอยากได้ยอดต้นนี้บ้างครับ ใครอยากให้ผมเสียบให้บ้างครับ สั่งมาเลยครับ ใครอยากให้ผมเสียบ ดูทุกคน ดูต้นนะครับ ดูยอด ยอดแตกใหม่ สาม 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 แตกอย่างดีครับ แล้วดูใบ เนี่ย จะดูก้านมันเขียวอย่างเงี้ยแน่นอนครับทุกคน ต้นโตไวครับ แล้วก็แตกกิ่งดีมากครับผม แตกปังสามปังสามอ่ะ ดู ดูอันนี้ครับ ดูแตกสามทุกชั้นเลย เนี่ย ชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมหกชั้นยอดนะครับ แตกปังอ่ะ แตกปังดีมากทุกคน ดู แล้วดูอันนี้ยิ่ง ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆครับ ขนาดว่ายอดมันหักนะครับ เนี่ย ขึ้นมาสองกิ่งเลยตรงเนี้ย โยนมาอีกแล้ว โอเคนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจแบบไหนก็สั่งมานะครับ มีก้านแดง มีแตงกวา เหรียญทอง แล้วก็ หางกั้งนะครับ หางกั้งมีน้อยนะครับ หางกั้งไม่ต้องจองก็ได้นะครับ ไม่ต้องสั่งนะครับ เพราะว่ามีน้อยมันน้อยจริงๆ แต่ที่หลักๆก็มีเหรียญทอง ก้านแดง แตงกวานะครับ ก็อยากได้ก็สั่งมานะทุกคนนะ อ่าโอเคครับ คลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ